หัวข้อในวันนี้ครับผม ถ้าอยากโตฝึกโยนเงินทิ้งนะครับ โดยที่ step เนี่ยมันจะมีง่ายๆ สาม ขั้นตอนตามนี้ครับพี่ๆ step ที่หนึ่งเนี่ยเงินที่เราจะเอามา all in หรือว่าเอามาทำให้มันเติบโตเนี่ยครับผมต้องมาจากปันผลหรือเป็น Passive Income อย่างอื่น อย่างที่สองครับพี่ๆ เงินนั้นเนี่ยต้องมาจากดอกเบี้ยหรือว่ากำไรก็ได้ ดังนั้นครับพี่ๆ เวลาพี่ๆได้เงินเดือนมาหรือว่าออมเข้ามาใช่ไหมครับ ให้ไปลงทุนในหุ้นปันผล หรือว่าลงทุนในอะไรก็ตามที่มันให้ดอกเบี้ย อสังหงอสังหาทองคงทองคำได้หมด หรือ ถ้าเกิดว่าได้กำไรมาแล้วหรือดอกเบี้ยมาแล้วเนี่ยให้ดึงเงินก้อนนั้นน่ะทิ้งออกมาเลยครับพี่ๆทิ้งออกมายังไงสมมติว่าเงินต้นอะสมมติว่าเงินต้นผมมาแสนหนึ่งถ้าเงินต้นผมแสนหนึ่งแบบนี้ แล้วผมเทรดได้กำไรอ่ะห้าพันนะครับให้ถอน ห้าพัน เนี้ยเอามาใส่อีกพอร์ตหนึ่งครับพี่ๆเอามาใส่อีกพอร์ตหนึ่งนะครับหรือถ้าพี่ๆได้ปันผลมาปันผลมา ห้าพัน แบบเนี้ยเอามาใส่ อีกพอร์ตหนึ่งโดยที่ไม่ต้อง reinvest เข้าไปนะครับเราจะไปใน way ที่เสี่ยงกว่าเดิม ก็คือเอา ห้าพัน เนี่ยมาใส่อีกพอร์ตหนึ่งหลังจากนั้นนะครับมีกฎอยู่ง่ายๆครับพี่ๆนะครับเงินก้อนนี้ all in ไปเลย all in ในหุ้นตัวหนึ่งไปเลยนะครับหรือว่าสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งไปเลย สิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันคือการสังเวยเงินบางส่วน เพื่อเป้าหมายที่เติบโตเยอะขึ้นนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ของเราที่เราจะทำแต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นไงพี่ๆพื้นฐานมันต้องดีนะไอ้เนี่ยไม่ใช่เอาไปใส่ในหุ้นพื้นฐานแบบว่าก้องแกงนะพี่ๆพื้นฐานต้องดี แล้วก็ต้องอยู่ในธีมนะครับพี่ๆเราเนี่ยลงทุนปันผลไปแล้ว เราเก็งกำไรไปแล้วแบบ safe ๆใช่ไหมพื้นฐานดีบวกนะครับธีมเนี่ยต้องเป็นธีม growth ครับผมเนี่ย คือการเอาเงินไปสังเวยทำไปเพื่ออะไรนะครับพี่ๆหลังจากนี้นะครับพอผมจะลงทุนหุ้นอเมริกาหรือว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมผมผมก็เลยอยากจะแชร์เพิ่มเติมว่าเวลานะครับเราจะลงทุนด้วยพอร์ตที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยอยากให้แบ่งเป็นหลายๆพอร์ตโดยที่พอร์ตหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น safe กับพี่ไอ้เงินต้นของเราใช่ไหมเงินต้นที่เราหามาด้วยความยากลำบากเนี่ยให้ไปทำแบบ safe safe ก็คือผลตอบแทนพี่พี่ผลตอบแทนเนี่ยเอาสักแปดนะครับถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ยพอแล้วที่เหลือเนี่ยเราจะเอาเงินตรงเนี้ยที่มาจากกำไรเนี่ยมา bet เอาแล้วก็ปั้นไอเนี้ยไปเรื่อยๆทีเนี้ยพอมันได้กำไรสมมติว่ามันได้กำไรมาอีกแบบอ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยเราก็ดึงไอ้เปอร์เซ็นต์เนี้ยกลับมาเติมพอร์ตหลักก็ได้แล้วก็เอาที่เหลือเนี่ยไปสังเวยเรื่อยๆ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 นะครับมันก็จะเติบโตไปทำไปเพื่ออะไรนะครับคำตอบก็คือเราจะเน้น growth นะครับไอ้พอร์ตที่เรา bet ไป bet เนี่ย เราจะเน้น growth หรือว่า เน้นการเติบโต แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยที่หลายคนทำไม่ได้นะครับ แบบหลายคนทำไม่ได้จริงๆ ก็คือฝึกโฟกัสหุ้นครับ เนี่ยสิ่งที่หลายคนทำไม่ได้ มันคือการฝึกโฟกัสหุ้น และมีกฎอยู่หนึ่งข้อพี่ มีกฎอีกหนึ่งข้อที่สำคัญมากๆ คือห้ามเปิดดู อันนี้ห้ามเลยพี่ ห้ามเปิดดูเด็ดขาด คือใส่แล้วทิ้งได้เลยนะครับ แล้วรอให้มันบวกอย่างน้อยพี่ๆ สามสิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ทีเนี้ยคำว่าโยนทิ้งผมให้ไปสอง option ก็คือ พี่ๆสามารถมี stop loss ได้ แต่ว่า stop loss เนี่ยอาจจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเลย หรือไม่มี stop loss เลยก็ได้ ทีเนี้ยปัญหาคือ อ่า ปัญหาคือมาฝึกให้ all in แบบเนี้ยมันไม่อันตรายไปเหรอนะครับ ที่อยากให้ฝึกอยากให้ทำไงพี่ๆ อยากให้ลองเอาเงินน้อยๆมาทำก่อน ผมไม่ได้ให้พี่ๆแบบมี ห้าแสน เราเอา ห้าแสน มาทำเลยแบบนี้ไม่เอานะพี่ๆไม่เอานะ ต้องมาจากกำไรเท่านั้น หรือมาจากปันผลเท่านั้น แล้วก็โยนเงินทิ้งไปเลยนะครับ พอฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผม พี่ๆจะเห็นธรรมชาติของหุ้น โฟกัสหุ้นได้ และ mindset พี่ๆจะดีขึ้นเรื่อยๆในการถือหุ้น เพราะถ้าเกิดว่าเราแบบเปิดดูพอร์ตเรื่อยๆ หรือว่าเทรดเรื่อยๆเนี่ย สิ่งที่เราจะเป็นคือเราจะติดนิสัยขายก่อน ใครติดนิสัยขายก่อนคนหนึ่งมา แบบโอ้มันบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะเสียดาย ขายปุ๊บขายเท่านั้นเลยพี่ๆ พอขายปุ๊บมันวิ่งไปนู่น เนี่ยครับผมคือสิ่งที่หลายคนทำไม่ได้ก็เลยอยากให้ลองฝึกประมาณนี้ดูนะครับ อยากให้ลองฝึกประมาณนี้ดูนะครับ วันนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้พี่แบบอยากให้เอาไปลองทำกันดู เพราะว่าเมื่อวานอยู่ดีๆผมก็ไปเปิดดูบัญชีออมทรัพย์ที่ผูกกับไอ้ตัวของพอร์ตหุ้นไว้นะครับ ผมก็สงสัยว่าทำไมเงินมันเพิ่มขึ้นอะเงินมันมาจากไหน ลืมไปว่าไอ้ช่วงตั้งแต่สิงหาจนถึงตุลาเนี่ยมันเป็นช่วงปันผลของพอร์ตหุ้นนะครับ พอได้ปันผลมาแบบเนี้ย ตอนนี้ครับพี่ผมเอาปันผลผมอะไปสังเวยเรียบร้อยครับผม สังเวยในคริปโตแล้วก็มีหุ้นอเมริกาด้วยนะครับ อยากให้เอาลองไปฝึกทำดู ถ้าเกิดว่าอยาก safe safe ใช่ไหมครับพี่ๆเอาไปใส่ในหุ้นใหญ่ในเซ็ตร้อยก็ได้ ขอพื้นฐานแข็งแรง พี อี ต่ำกว่าสิบหรือต่ำกว่าปกติของมันมากๆ ตัวอย่างเช่น ปกติมัน พี อี ยี่สิบ แบบนี้ใช่ไหม ถ้ามันเหลือ สิบเอ็ด แบบเนี้ย ถ้ามันเหลือ สิบ กว่าแบบเนี้ย โดยที่มันยังสามารถกำไรสม่ำเสมอได้ ย้ำอีกหนึ่งรอบพี่ๆว่า ราคามันลงเฉยๆ แต่กำไรสม่ำเสมอ ทำไมผมถึงดอกจันว่าต้องสม่ำเสมอ เพราะหุ้นบางประเภทครับพี่ๆที่เป็นหุ้นโภคภัณฑ์เนี่ย เวลามันลงมาแล้ว พี อี มันเหลือสามแบบเนี้ย คือมันรวมพี่ๆรวมของสี่ไตรมาสที่แล้ว ก็คือไตรมาสเนี้ยมันตกใช่ไหม แต่ว่าสามไตรมาสก่อนมันบวกแบบนี้มันจะคิดเป็นสี่ไตรมาส แล้ว พี อี มันก็เลยเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกจันก็คือกำไรก็ต้องสม่ำเสมอนะครับ แล้วล่าสุดที่ผมทำแล้วได้กำไรคือตัวไหนใช่ไหมพี่ เทสลาครับพี่ เทสลา เทสลาตัวนี้นะครับ ผมใช้ ดี อาร์ นะพี่ ผมโยนเงินทิ้งไปตรงไหน ผมโยนเงินทิ้งไปแถวนี้ครับ เนี่ยเนี่ยผมโยนเงินทิ้งไปแถวเนี้ย เห็นอีกทีก็คือมันบวกไปแล้วประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่ คือผมผมโยน ก็คือตั้งใจโยนทิ้งไว้นะครับ ตั้งใจโยนทิ้งไว้สุดท้ายเนี่ยมันก็บวกมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็คือ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณสักเนี้ยประมาณเนี้ยระยะเนี้ยผมผมเก็บประมาณนี้นะครับ ก็คือทิ้งมาเลยไม่ได้ดูมันกำไรเนี่ยเยอะพอสมควรมาประมาณนี้ครับผมประมาณนี้